ทำปลานึ่งมะนาวให้อร่อยเหมือนกินที่ร้านทำง่ายๆไม่ต้องใช้เครื่องปั่นไปลงมือกันเลยครับอันดับแรกเรามาทำน้ำราดปลานึ่งมะนาวแบบง่ายๆโดยใช้ครกตำเอานะครับใช้กระเทียมจีนหรือกระเทียมไทยประมาณสามช้อนโต๊ะบุแค่พอแตกก็จะตำง่ายนิดนึงนะครับขั้นตอนต่อมาเมื่อเราใช้ครกแทนเครื่องปั่นนะครับเราก็ต้องมาหั่นพริกเป็นเม็ดก่อนนะครับเวลาตำจะได้ละเอียดง่ายนะครับจะใช้เป็นพริกจินดาแดงกับเขียวหรือพริกขี้หนูสวนก็ได้นะครับความเผ็ดตามชอบรากผักชี สองสาม รากหั่นเป็นเม็ดเล็กๆเช่นกันนะครับเวลาตำจะได้ละเอียดง่ายนิดนึงนะครับขิงสับหรือหั่นหนึ่งช้อนโต๊ะขิงใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะครับขั้นตอนต่อมาเราก็มาตำรากผักชีกันก่อนนะครับเราก็ตำไม่ต้องละเอียดมากนะครับ จากนั้นเราก็ใส่กระเทียมลงไปตำเลยนะครับกระเทียมก็ตำไม่ต้องละเอียดมากเช่นกันนะครับต่อมาเราก็ใส่พริกจินดาแดงหรือพริกขี้หนูสวนลงไปตำเลยนะครับ ตามด้วยขิงที่เราหั่นเตรียมไว้ครับจากนั้นเราก็ตำไปจนละเอียดตามที่เราต้องการเลยนะครับขั้นตอนต่อมานำพริกกับกระเทียมรากผักชีที่เราตำไว้ใส่ลงไปในหม้อตามด้วยผงชูรสไม่ชอบไม่ต้องใส่ครับน้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลมะพร้าวสองช้อนโต๊ะน้ำปลาคุณภาพดีสามช้อนโต๊ะน้ำมะนาวสองช้อนโต๊ะครึ่งน้ำเปล่าสิบสองช้อนโต๊ะจากนั้นก็คนน้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลมะพร้าวให้ละลายครับน้ำตาลปี๊บละลายแล้วพักไว้แล้วทำขั้นตอนต่อไปครับเรามาดูที่ปลาครับวันนี้มาเดินตลาดครับพอดีมาเจอปลานิลจากเขื่อนที่อยู่แบบธรรมชาติที่ชาวบ้านไปจับมาขายนะครับปลานิลเขื่อนก็จะมีสีประมาณนี้นะครับโอ้โหตัวเบ้อเร่อเลยนะครับ อย่างนี้ผมต้องจัดสักตัวแล้วนะครับให้คุณลุงพ่อค้าถอดเกล็ดเอาเครื่องในออกแล้วผมก็มาแล่เอาแต่เนื้อจากนั้นก็นำเกลือป่นมาถูให้ทั่วๆจากนั้นก็นำไปล้างน้ำเปล่าสักสองสามรอบนะครับ ขั้นตอนต่อมาก่อนจะนำปลามาลงจานนะครับเราก็เอาตะเกียบมาวางบนจานแบบนี้นะครับความร้อนจะได้เข้าถึงเนื้อปลาด้านล่างได้ดีนะครับและเพื่อช่วยให้ดับกลิ่นคาวได้ดีขึ้นผมจะหั่นตะไคร้แล้วก็ทุบแค่พอแตกแล้วไปวางบนจานแล้วเอาปลาวางทับแบบนี้นะครับ จากนั้นก็โรยด้วยกระเทียมบดหรือกระเทียมสับเมนูปลานึ่งมะนาวสไตล์ภัตตาคารจะโรยด้วยกระเทียมบดหรือกระเทียมสับแบบนี้นะครับจากนั้นเมื่อน้ำเดือดเต็มที่แล้วก็นำปลาลงไปนึ่งเลยนะครับปลาชิ้นนี้ตัวใหญ่นะครับปลาตัวใหญ่เนื้อก็จะหนานิดนึงครับผมจะใช้เวลานึ่งประมาณเจ็ดนาทีนะครับ และเมื่อนึ่งครบเจ็ดนาทีแล้วเราก็มาเช็คดูนะครับว่าปลาจะสุกไหมนะครับโดยใช้ส้อมนะครับจิ้มในส่วนที่หนานะครับถ้าจิ้มแล้วทะลุไปด้านล่างก็แสดงว่าสุกนะครับแต่นี่จิ้มยังไม่ทะลุไปด้านล่างนะครับก็แสดงว่าปลายังไม่สุกนะครับแล้วก็ปิดฝาแล้วนึ่งต่ออีกประมาณสามนาทีนะครับและเมื่อครบสามนาทีแล้วนะครับผมก็จะมาเช็คดูอีกรอบนะครับว่าปลาสุกหรือยังนะครับเมื่อใช้ส้อมจิ้มทะลุถึงด้านล่างได้ง่ายแบบนี้ก็แสดงว่าปลาสุกดีแล้วนะครับขั้นตอนต่อมาเมื่อเอาปลาออกมาจากซึ้งแล้วนะครับเราก็มาเทน้ำออกให้ได้มากที่สุดนะครับก่อนถ้าเราไม่มีหม้อไฟเหมือนร้านอาหารนะครับคาวนะครับเมื่อน้ำราดเดือดเต็มที่เราก็ปิดแก๊สแล้วก็มาตะเกียบออกไปเลยนะครับปลาที่เรานึ่งเตรียมไว้เลยครับ
ขั้นตอนต่อมาก็นำน้ำราดปลานึ่งมะนาวมาตั้งไฟให้ร้อน ก็เป็นอีกขั้นตอนหนึ่งที่ช่วยลดกลิ่น เทน้ำออกดีแล้วแล้วก็รีบนำไปราด
น้ำราดปลานึ่งมะนาวสูตรนี้ที่ใส่ขิงนะครับถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะครับราดน้ำแล้วก็วางมะนาวหั่นแว่นให้ดูสวยงาม จากนั้นก็โรยด้วยผักชีก็พร้อมเสิร์ฟแล้วนะครับ